วันนี้มีรายการออกเดินทาง อีกแล้ววันนี้จะไปทาง ซ้าย ครับป้ายเขียนไว้วังซ้ายวังเหนือขวาเจ้าห่ม แต่เราไม่ไปเจ้าห่ม ไปวังเหนือก็ไม่ไป <laughs> เราจะผ่านเส้นนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวไปอำเภอเมืองปาน เลี้ยวซ้ายนี่ไป วังเหนือแต่ก่อนถึงวังเหนือเราจะแยกเข้าเมืองอำเภอเมืองปาน ไปทางเมืองปานไปทางน้ำตกแจ้ซ้อน แต่ เราไม่เข้าน้ำตก จะไปอีกสถานที่หนึ่งคือ ถ้ำ ชื่อว่าถ้ำ ห้วยหก ถ้ำหลวงห้วยหก ถ้ำหลวงเมืองปาน เป็นถ้ำใหญ่ที่ มี ความสวยงามสวยสดงดงามหลายชั้น อยู่ในนั้น เป็นถ้ำโบราณ อยู่คู่ ภูเขาลูกนี้มา นานแล้วหลาย ร้อยหลายพันปีหลายหมื่นปีตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ครับช่วงนี้เป็น วันอันนี้วันนี้วันอาทิตย์ บริเวณนี้ก็จะมีตลาดชุมชน ตลาดนัดมาขายของ ทุกๆวันอาทิตย์ ชื่อว่าตลาดบ้านสัน สันรุ่งเรือง สันติสุขอยู่ด้วยกันเลยนี่ เส้นทางเส้นนี้เชื่อมระหว่าง อำเภอแจ้ห่ม กับอำเภอเมืองปาน ตอนนี้กำลังจะข้าม แม่น้ำ แม่น้ำใส แม่น้ำใส ถ้าเลี้ยวซ้ายวัดพระพุทธบาทสุทธาวาสตรงไปอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ด้านขวามือนี่คือวัด ดงนั่งคีรีชัย บ้านปางป่วย สองข้างทางก็เป็นป่าไม้ธรรมชาติ มี ปลูกพืชผักสวนการเกษตรบ้าง ถ้าผ่านตรงนี้ไปก็จะเข้าเขตป่าไม้ ก็จะเป็นป่าธรรมชาติ ไม่มีที่ทำกิน เป็นป่าสงวน การขับขี่ก็ต้อง ระวังอันตราย ลดความเร็วเนื่องจากทางคดเคี้ยว คดเคี้ยวบน ตามไหล่เขา ภูเขาไม่สูงนักแต่ว่าโค้งไปมา เนื่องจากมีลำห้วยลำธารอยู่แถวนี้ ก็จะโค้งไปตาม ไหล่เขา เป็นถนนตัดผ่านระหว่างอำเภอ ก็จะไม่ค่อยมีรถสัญจรสักเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ รถ ผ่านไปมามีน้อยเนื่องจาก ชาวบ้าน แถวนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำงานเลย ข้างนอก อยู่กับในไร่ในสวน ส่วนคนทำงานก็ไปตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนเช้ากลับมาก็ตอนเย็น คนที่อยู่ที่นี่ก็จะเข้าไร่เข้าสวนกัน ไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้ใช้รถใช้ถนนอะไร ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ดี ดินดำน้ำดีป่าไม้เขียวขจี ตลอดทั้งปีช่วงนี้เส้นนี้ อำเภอเมืองปานนี้จะมี อุทยาน ต่างๆมากมาย เพราะว่าที่นี้เป็นหุบเขา หุบเขาจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ ทำให้ดินชุ่มชื้นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีน้ำตกมีลำธาร น้ำตกก็มีหลายแห่ง มีน้ำตกแจ้ซ้อนน้ำตกแม่แม่ปาย น้ำตกเล็กๆอีกหลายแห่งพร้อมทั้งมีน้ำพุร้อน น้ำพุร้อนแจ้ซ้อน มีทั้งน้ำเย็นมีทั้งน้ำอุ่น ก็เป็นอะไรที่น่าแปลก อยู่ในสถานที่เดียวกันมีทั้งน้ำเย็นน้ำอุ่น จะสังเกตเห็นภูเขาเขียวขจีป่าไม้ ร่มรื่น เพราะดินดำน้ำดี ด้านซ้ายมือนี้มีวัดหนึ่งวัด ชื่อว่าวัด พระธาตุดอยซาง พระธาตุดอยซาง ก็สามารถเข้ามากราบนมัสการ พระ ทำบุญกันได้ ก็เป็นที่น่าแปลกอีกมีแม่น้ำอยู่ลำน้ำอยู่หน้าวัด ปลาทั้งหลายก็จะอยู่ตรงหน้าวัดนี่ครับไม่ออกไปไหนกัน ทั้งทั้งแม่น้ำนั้นน้ำก็ไหล แล้วก็ไม่มีอะไรกั้น ปลาก็ไม่ไปไหน ปลาจะอาศัยอยู่หน้าวัด เพราะปลาเขา คงจะรู้ว่า ถ้าอยู่หน้าวัดแล้วจะปลอดภัยไม่มีใครมาทำลายไม่ไม่มีใครมาจับ ซึ่งเพราะว่าเป็นเขตอภัยทาน เลี้ยวขวาจะไปกิ่วฝิ่นเลี้ยวขวาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน แต่เราจะไม่เลี้ยวเราจะไม่เข้าไปทางโน้นวันนี้ วันนี้เราจะไปทางซ้ายมือหรือตรงไปก่อนณจุดนี้เราจะตรงไปครับ ตรงไปเพื่อไป ถ้ำห้วยหกตรงไปนี้ก็จะเข้าอำเภอเมืองปานแล้ว ในนี้เป็นย่านชุมชน เขตอำเภอเมืองปาน ด้านใต้นี้ก็เป็นวัดเก่าและโบราณนะ วัดควงกอม ถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวทางซ้าย ไปอำเภอเมืองปานถ้าไปทางขวาจะเป็นไปบ้านแจ้ซ้อน เราไม่ไปเราไปเมืองปาน ที่ว่าการอำเภอเมืองปานจะอยู่ด้านหน้าโน้นไปจากนี้ไปอีกประมาณ สองกิโลเมตร ก็มาถึงตรงนี้เราจะแยกไปทางซ้าย มีป้ายบอกว่าไปลำปาง แต่เราไปไม่ถึงลำปางนะอันนี้เส้นทางนี้ที่นี่คือ ส่งไปไปอำเภอที่ว่าการอำเภอ แต่เราจะเลี้ยวทางซ้าย เพื่อเป็นเส้นทางที่จะไปจังหวัดลำปางตัวจังหวัด แต่เราไม่ไปไม่ถึงจังหวัดเราไปแค่นิดเดียวจะถึงถ้ำเราก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกข้างหน้านี้ บริเวณนี้ก็เป็นตัวอำเภอเมืองปาน อันนี้ก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่ซ้ายมือ ร้านสะดวกซื้อ จุดหมายที่เราจะไปคือภูเขาด้านหน้าโน้นนะครับ ภูเขาลูกสูงๆด้านหน้าโน้นครับ อันนั้นเรียกว่าดอยปู่ยักษ์ จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ตรงโน้นนะครับโน้น ดอย ปู่ยักษ์ วันนั้นเขาเขียนไว้ดอยปู่ยักษ์ จุดนั้นคือจุดหมายที่เราจะไปในวันนี้ เดี๋ยวจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยครับ ถึงจุดหมายปลายทางอันนี้ญาติโยม ทำการเตรียมมารับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงด้านบนนี้แล้ว ไม่ใช่ถึงไม่ใช่บนสุดนะบนแค่ตรงขึ้นบันไดมานิดเดียว ตรงนี้บริเวณนี้คือจะสร้างพระพุทธรูป องค์ใหญ่ หน้าตักกว้าง เก้าเมตร ตอนนี้ก็กำลัง ได้วางศิลาฤกษ์ไปแล้วเมื่อเดือนก่อนโน้น มองไปด้านล่างก็เป็นวิวทิวทัศน์สวยงามเป็นชุมชนบ้านแพะก้อม แพะก้อมอำเภอเมืองปาน ทางที่มีเสาวิทยุโน้นทางโน้นเป็น ที่ว่าการอำเภอเมืองปาน อำเภอเมืองปานเทศบาลเมืองปาน เป็นย่านชุมชน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วเป็นว่าถ้ำถ้ำห้วยหกถ้ำหลวงเมืองปานถ้ำหลวงเมืองปานหรือว่าดอยปู่ยักษ์ตอนนี้กำลังมีการ จะสร้างพระประธานองค์ใหญ่ฐานหน้าตักกว้างเท่าไหร่นะครับ
เอเจ เก้าเมตร
เก้าเมตรหน้าตักกว้างเก้าเมตรนะครับอ่าตอนนี้นี่ท่านนี้คือท่านแรกคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สงกรานต์คุณโยม
ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยครับสท ครับ แล้วตอนนี้ก็ พรรษานี้ก็ว่าจะให้พระอาจารย์เสรี มาจำอยู่ที่นี่เพื่อจะได้เป็นกำลังในการดูแลในการรับคณะสัตยาญาติโยมที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง พระประธานที่นี่ครับ ก็ท่านใดที่ได้ดูได้ชมคลิปนี้แล้วก็อยากจะร่วมบุญร่วม ในการสร้างพระ ที่หน้าปากทางเข้าถ้ำห้วยหกถ้ำหลวงเมืองปานก็ขอเชิญได้ มาติดต่อทางที่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สงกรานต์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งสามสี่
ห้าหนึ่งสามสี่ได้เนาะที่ผู้ใหญ่สงกรานต์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
เจ็ด
หมู่ที่เจ็ดบ้าน
สบปาน
บ้านศพปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุ